จัดมาให้แล้วนะครับ กับเจ้าคัน Lito แมงมุมดำนะครับ ตัวปีล่าสุด All New ปี 2025 นะครับ ตัวนี้ blank อัปเกรดนะครับ เป็น Full Solid Nano นะครับ เป็น blank Nano ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ให้ดูเทียบกับนิ้วชี้ผม 1 ใน 3 ของนิ้วชี้ผม และโคตรเบา โคตรเบา ใส่ไกด์ SIC ทรง K มาให้เรียบร้อยครับ 8 ตัวจุกจุก8ตัวจุกจุก ผิวผิว ผิวผิวเด้งเด้งเหนียวเหนียวเอาอีกทีนึงครับ มีเข้ามาทั้งหมด 3 weight นะครับ 1.2 1.5 แล้วก็ PE 2 นะครับ เดี๋ยวผมฝากรายละเอียดไว้ด้านล่างให้อ่ะดู 1.5 นิดนึงนะครับ นี่ weight 1.5 ตึงมือครับ จะตึงมือขึ้นมาหน่อยนะครับ ใครที่ชอบงานครอบคลุมก็ 1.5 ได้เลยนะครับ ส่วน PE 2นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตึงมาก ดูความเด้ง ดูความเด้งก่อนนะครับ โอ้โห ใครที่แบบว่าเน้นเอาปลาพี่ ผมเน้นปลา ผมไม่ได้เน้นความมันเท่าไหร่ ผมเน้นปลาอย่างเดียว จัด PE 2ได้เลยครับ
นี่ แล้ว
รับรอง
งัดแล้วปลายกลับมาตรงเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่ใช่ของถูกๆนะจ๊ะ
ดูความเด้งด้วย
ไม่ใช่แค่เหนียวเหนียวเหนียวแล้วพอกลับมาปลายแบบ โอ้โห
ย้วยไปเลย
บูบี้ไปเลย
ก็มีมา weight ละ 20 คันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะฝากไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ 2,490 บาทครับ ได้ดีไซน์แบบ JDM ไม่ต้องไปซื้อคันหนึ่งแบบ 5-6,000 บาทนะครับค่าส่ง EMS นะครับ ใส่ท่อ PVC รวมส่งนะครับ 200 บาททั่วประเทศไทย 1 ท่อใส่ได้ 2 คัน ใครสนใจก็จัดด่วนๆนะครับ